สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้ มาทานผัดซีอิ๊วด้วยกันนะคะ นี่ก็เที่ยงแล้ว ก็คือไม่มีอะไรมากมายวันนี้ มีแต่ผัดซีอิ๊วอย่างเดียว คือ รีบเร่งไม่รู้จะทำอะไร หิว ก็เลย มีเส้นอยู่ก็เลย ผัด ผัดใส่ไข่ใส่อ่าเขาเรียกอะไรนะ กะหล่ำปี เพราะว่าวันนี้ไม่มีพวกบรอกโคลีไม่มี อะไรมากยังไม่ได้ออกไป ซื้อผัก ก็มามาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็บีบมะนาวสักหน่อย มาค่ะ วันนี้ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ดูสิ เต็มจานเลย ทานด้วยกันค่ะ ก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ <laughs> อืม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ใครทุกคนสบายดีไหมคะ ทิปก็เรื่อยๆค่ะ สบายมั่งไม่สบายมั่ง ตามอัตภาพนะคะช่วงนี้ ไหนคะ ชิมหน่อยสิ อร่อยหรือเปล่า <laughs> อืม อร่อยมากค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> อร่อยค่ะ อืม อืม เช้ามา หิว วันนี้อยู่บ้านคนเดียว สามีไม่อยู่บ้าน ออกไปทำสวนอยู่ข้างนอก ก็เลย อยู่คนเดียว กินคนเดียว อืม อร่อยค่ะ ทิพก็ ทำแบบว่า ตามที่ทิพอยากจะ กินนะคะ ใส่มีอะไรก็ใส่ลงไป <laughs> เปิดในตู้เย็นเจออะไรก็ใส่ นะคะ คือไม่ไม่คิดว่าเออเครื่องไม่ครบไม่มีไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่ไม่เป็นไรเปิดตู้เย็นเจออะไรใส่หมด อร่อยมากเลย อืม ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วเส้นเล็กนะคะ คือ ทิพไม่มีเส้นใหญ่ อร่อย อืม มามาเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ อร่อยด้วยกัน หอม อืม กินไปบ่นไปอีกแล้วค่ะ <laughs> กับอากาศหนาวๆอย่างนี้กลับมาหนาวอีกแล้วนะคะเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะ สามวัน มีแดดอากาศดีมาก แล้วเนี่ยอาทิตย์นี้กลับมาหนาวอีกแล้วก็มีฝนตก อากาศบ้านนี้ ไม่แน่นอน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว อืมอร่อยอร่อย ชิบก้อง ที่ปรุงรสด้วย บีบมะนาวพริกป่นน้ำตาลนิดหน่อย แค่นั้นค่ะ วันนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้ว อืม ทำง่ายๆกินง่ายๆค่ะ สบายสบาย อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยเหมือนที่เราไปสั่ง ในร้านอาหารตามสั่งที่เมืองไทยเลยค่ะ เราก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อืม แล้วก็จานเบ้อเร่อแล้วนะคะ กินแบบ พุงกางไปเลย <laughs> แต่เนี้ย ที่ไม่ได้ใส่เนื้ออะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เนื้อไก่ ไม่ได้ใส่เนื้อหมู กุ้งอะไรไม่ได้ใส่ ใส่แค่ไข่ เพราะว่า ที่ที่ไม่ใส่ เพราะว่าที่ไม่ได้เอา เนื้อหมูเนื้อไก่ออกจากช่องฟรีซ ก็เลย ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ไข่ ง่ายๆ แต่ก็อร่อยเวอร์ค่ะ เนี่ย คุณเลียมเขาก็ชอบ ผัดซีอิ๊ว แต่ว่าเขาชอบให้ชอบให้ใส่ถั่วงอก แต่ใส่กะหล่ำปีเขาไม่ เขาไม่ทาน เขาไม่ชอบกะหล่ำปี แต่ที่ไม่มีถั่วงอกต้องใส่กะหล่ำปี เขาก็อดกิน วันนี้ก็ กินเสร็จแล้วก็ ทำงานบ้านนิดหน่อย แล้วก็จะออกไปทำงาน สามชั่วโมงค่ะ ตอนเย็น แต่ก็ดีหน่อย เพราะเรายังไม่ได้กลับไปทำเต็มวัน แต่เรา เราทำสามชั่วโมงเราก็ได้จ่ายเต็มวันเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วง ของ Follow อยู่นะคะ อืม อร่อยมากเลย กินซะจุใจเลย ใครมีอะไรกินมั่งคะวันนี้ ส่งข้อความเข้ามาคุยกันหน่อยนะคะ ว่าใครทำอะไรมั่ง ที่ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามื้อเย็น จะทำอะไรดี คิดไม่ออก แต่อยาก ทานอะไรเผ็ดๆ จริงๆแล้ว อยากจะลองทำ ผัดฉ่าเหมือนกัน ทำแบบว่า ผัดฉ่าปลาค่ะเหมือนที่บ้านเราก็ทำผัดผัดฉ่าปลาช่อนใช่ไหมคะ อร่อยดีอยากจะทำอย่างนั้นมั่ง แต่เราจะเอาปลาอะไรมาทำล่ะ แซลมอนทำได้ไหมคะ มันจะอร่อยไหมเนาะ หรือว่าเอา ปลาซีบีมมาทำ เราไม่ลองก็ไม่รู้เนาะเราต้องลองทำ ว่า ทำออกมาแล้วจะอร่อยไหม แต่ที่เคยลอง อ่า เคยเอาแซลมอนมาทำลาบทำลาบนะคะ อร่อยมาก ทำลาบเหมือนบ้านเราอะค่ะ คือแบบหืมอร่อยแบบสุดๆเลยอะ หอมข้าวคั่วพริกป่น ผัก อร่อยแบบไม่น่าเชื่อค่ะ แต่อย่างว่าเลยเนาะเราต้องลอง เหมือนเวลาที่อยากกินอ่า ผัดผักบุ้งไฟแดงอย่างเงี้ย ที่ไม่มีผักบุ้ง ทิปก็เอาผักขม มาทำสเปสเปนิชนะคะมาทำ เอาผักขม มาทำแบบ ผัด ผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดง ใส่เต้าเจี้ยวใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้อร่อยมาก เราต้องแบบว่า ลอง ถ้าอันไหน ทำแล้วออกมา อร่อยคล้ายๆกัน ก็อร่อยบางทีก็อร่อยกว่า ก็เหมือนมีพี่คนนึงเขาบอกทิพนะคะว่า เคยทำเอาใบแครอทอะ มา ทำเหมือน ชะอมไหมบ้านเราชะอม ชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิเนาะค่ะ ทีนี้พี่เขาบอกว่าลองเอาใบ ใบแครอทน่ะมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ ชุบไข่ทอด ทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยเหมือนกันค่ะอร่อยมากเลยก็คือเออก็ขอบคุณพี่เขานะคะที่แบบว่า แนะนำมาเราก็ลอง แต่ก็ได้ผลค่ะอร่อย ลองทำดูนะคะ แครอทชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิ เวลาเราไม่มีชะอมเราก็ทำ ทำอย่างนี้ค่ะ เราก็หายอยากได้ นะคะ ใบแครอทชุบไข่ทอดน้ำพริกกะปิ มีหน่อไม้ต้ม นิดหน่อยผักสดอืมอร่อย มีพี่เขาแนะนำมาเราลองทำเราก็อืมทำแล้วได้ผลก็อร่อย ใครแนะนำอะไรมาเราก็มาลองทำ อืม อร่อยมากเหมือนกัน แบ่งปันความรู้กัน ไม่เสียหลายค่ะ เราเรียนรู้ทุกวัน เรียนรู้อะไร ที่เราไม่เคย ทานไม่เคยทำเราก็ลองมั่ง บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ทิพย์น่ะ ค่อนข้างจะกินยากเหมือนกันนะคะว่า กล้วยเนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบทานกล้วยไม่ชอบกินกล้วย บอกว่ามันเหม็น คือไม่กินกล้วยเลย เวลานั่งทำงานอยู่เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในห้องแอร์เนาะอยู่ในออฟฟิศ ก็มีเพื่อนๆร่วมงานเนาะเขาก็ ซื้อกล้วยมากินกันโอ้โหแต่เราก็ไม่กล้าพูดว่า เราเหม็นเราไม่กินกล้วยเราไม่ชอบเราก็ เฉยๆแต่เขาก็ยังเขาก็ไม่รู้จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ ว่าเราไม่ทานกล้วยมาก่อนแต่พอลองมาทานดูเออมันก็อร่อยดี ตอนนี้กลับทานกล้วยนะคะพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วทาน กล้วยหอมอะไรเงี้ยอร่อยดีก็นึกถึงเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเราไม่ลองวะ โง่เนาะเราเนี่ยว่ะ <laughs> มะเขือ ก็ไม่กินนะคะ กินยากมาก คือไม่ใช่กินยากเรื่องมาก <laughs> เวลาทำน้ำพริกปลาทูแม่ทำน้ำพริกปลาทู ผักที่ทิพย์กินก็คือแตงกวาถั่วฝักยาว คือจะไม่กินผักอย่างอื่นเลย แล้วผักขมๆนี่ก็จะไม่กินเลยนะคะ พวกสะดงสะเดาอะไรเงี้ยไม่กินค่ะ บอกว่าสะเดาน้ำพริกปลาหวานอร่อยโอ้ ไม่กินด้วยหรอกขม แต่ตอนนี้นะคะ พอเรา โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง เราก็ลอง อันไหนที่เราไม่ชอบ เราไม่กินเมื่อก่อน ตอนนี้เราก็กลับ เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปแบบว่า ก็คือ ที่คิดว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดี คืออะไรที่เราไม่เคยลองเราก็ลอง อะไรที่เราไม่เคย ชอบ เราพอเราลอง ทานลองดู เออมันก็ดีนี่นา ก็ ทุกอย่างนี้ ทุกวันนี้กินทุกอย่างค่ะ ไม่ ไม่ติ ไม่อะไร ไม่เรื่องมาก เมื่อก่อนแม่ทำน้ำพริกปลาทู มะนาวก็ไม่ให้ใส่นะคะ คือไม่ชอบ คือ ไม่ชอบน้ำพริกเปรี้ยว แม่นี่ต้องทำแยก แยกเลยนะคะ ต้องตักออกมาต่างหาก ให้เรา เพราะว่าเราไม่ชอบมะนาว ดูดิ ทำไมงี่เง่าอย่างนั้นเนาะคะ เรื่องมากเนาะ ทิปเนี่ย <laughs> อืม คือพอเราโตเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว อะไรมันก็เปลี่ยน ความคิดมันก็เปลี่ยน ตอนที่เราเด็กๆอ่ะ บางครั้งเราก็ไม่ ไม่รู้จักว่า สิ่งที่เราทำไปน่ะ มันดีไม่ดีอะไรมากมาย เรายัง คือ ทุกวันนี้เรารักตัวเองมากขึ้น ทำอะไร เราก็นึกถึงตัวเอง มาก ขึ้นกว่าเมื่อก่อน คือก็เหมือนที่เขาว่านะคะ จะทำอะไรจะละก่อนที่จะให้คนอื่นมารักเรา เราต้องรักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน คนอื่นก็ตามมา นะคะ ก็คือ <laughs> เพื่อนๆบอกอะไรยายทิพย์เนี่ยบ่นอะไรอีกละ <laughs> อยู่คนเดียวมันเหงาค่ะ ก็เลยบ่นๆเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังไปงั้นแหละ อ๋อ อยู่คนเดียวมันเหงา ดูดิกินซะเกลี้ยงเลย ไม่มีเหลือเลย อย่างนี้เขาเรียกว่ากินเกลี้ยง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ คือมื้อแรกวันนี้ เป็นอาหารมื้อแรกของทิพย์ เที่ยง <sighs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ทิพย์ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทิพย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ทำคลิป ดีๆยิ่งๆขึ้นต่อไปมีอะไรไม่ดีไม่ถูก ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ งั้นก็ขอบคุณค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย